สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ ก็เอ่อเมื่อวานก็ โอ้โห ไม่รู้อะไรนะเนี่ย ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตลาดลงมาอย่างรุนแรง ลบสูงสุดไป หกสิบเจ็ดสิบ จุดไหมนะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ ที่มาปิดเหนือที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้นะครับ ก็ยัง ยังพอใจชื้นได้อยู่นะ ต้องบอกไว้ก่อน ยังพอใจชื้นได้อยู่ เพราะว่ามันยังไม่หลุดนะครับ มันยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปนะครับ ถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับนะ ก็นะ เนื่องจากว่าลงแรงแบบนี้นะครับ ผมก็เลย <laughs> เออ ต้อง ต้องมีอะไรนะ ต้องมีงาน งานบุญหน่อย <laughs> งานอะไร มาช่วยเหลือนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเงินนะครับ เราก็ได้ไปร่วมนะครับ บริจาค ไม่ใช่บริจาค ร่วมสมทบทุนนะครับ ให้ เอ่อ ทางโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ซื้อ พี พี อี ป้องกัน ป้องกันคนทำงานนะครับ ก็ฝากบอกบุญไปถึงทุกๆคนที่ดูช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็หลังจากบอกบุญไปแล้วเป็นไงครับ นี่ก็มี result นะ คนที่ใช้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ ก็ เอ่อ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารคือว่า ถ้าเรา action ตามกราฟนะครับ action ตามระบบเนี่ย ผลลัพธ์มันก็เป็นแบบเนี้ยครับ ก็ลงแรงแบบเนี้ยครับ นี่บวกมาบวกลบประมาณนักหนึ่งแสนบาทนะครับ ได้กำไรมานะ ก็อันนี้ก็คือผลของคนที่ใช้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้แต่ว่าระบบบอกให้ short ก็ action ตามนั้นไปครับ เพราะว่ามันต้องมี มันต้องมีแหละ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่โดนเลยนะครับ ระบบไม่มีอะไร ระบบไหนที่มันทำแล้วมัน win ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็มี win มี lose เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราทำตามเขาตลอดนะครับ ทำตามเขาทุกๆครั้ง ผลลัพธ์คือ win แน่ๆนะครับ โอเค ก็นะ มาดูที่เซตนะครับ เนี่ย เมื่อวานลงไปสูงสุดเกือบถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ก็เด้งกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ ในกรอบสีฟ้านะ ในกรอบสีฟ้าได้ก็ ยังใจชื้นอยู่นะครับ ก็ลุ้นอย่าให้เขาหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ วันนี้นะ โอเค เอส ซี จี พี นะครับ สำหรับคนที่ได้ดูวิแคะตั้งแต่เมื่อเช้าของเมื่อวานเนี่ย ก็น่าจะได้ขายแล้ว ก็น่าจะรอดพ้นนะครับ เหมือนกัน ไอ วี แอล นะครับ <coughs> ถ้าใครดูไฮเกนอาชิเป็นนะครับ หรือคนที่ดูติดตามช่อง Money Better มานานๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าอ่ะ ตัวนี้ก็สองแดงมาแล้วนะครับ ก็ต้องขายออกไปนะครับ เหมือนกัน พี ที จี ซี นะครับ ก็ขายนะครับ ขาย หรือว่าถ้ายังไม่ขายก็ <coughs> วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ พี ที จี อ่า หลุดแนวรับสำคัญนะครับ ที่ สิบเก้า บาท เจ็ดสิบ แล้วก็หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับ คนที่มีของก็ถ้ายังไม่ได้ขายก็อย่าให้หลุด สิบแปด บาท สิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไปสวัสด์อืม อย่างที่บอกไปนะครับ หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า หลุดแนวรับนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงนะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ขายก็ลุ้นแล้วกัน เจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์เป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับ ถ้าไม่หลุดก็ อืม ก็ ก็ถือต่อไปได้ แต่คุณก็ต้องวาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตัวถัดไป พี ที ที มาทุกวัน พี ที ที เนี่ย sideway ยาวๆนะ ไม่เทรด ไม่เทรดนะครับ เอ่อ เอส ที จี ที เออ เปลี่ยนเลยนะ <coughs> เปลี่ยนสีนะครับ ลงตามเขาแต่พลิกกลับขึ้นมาบวกเฉยนะครับ อืม ตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็น sideway up เหมือนเดิมนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบสาม นะครับ สำหรับ เอส ที จี ที <coughs> K-Bank อย่างที่บอกนะครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ ไม่เทรดเนาะ อืม นะครับ เอส ที เอ อ่า เอส ที เอ ก็หลุดกรอบนะครับ หลุดกรอบแนวรับสำคัญด้วยนะ ที่ให้ไปคือ สี่สิบห้า บาทนะ ก็หลุดมาอย่างนี้ก็ อืม แต่หลุดแป๊บเดียวนะ แล้วเขาก็เด้งเข้าไปอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับ ก็ลุ้น ลุ้นต่อนะครับ ลุ้นต่อ อย่าให้หลุด อย่าให้หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ติดล้อ อ่า ใน time frame สามสิบ นาทีเริ่ม เริ่ม เริ่มมีหนึ่งเขียว เริ่มมีหนึ่งเขียวนะครับ เริ่มมีหนึ่งเขียว เพราะว่าเขาลง อ่า ลงมาทดสอบแนวรับที่ สี่สิบ บาท แล้วไม่ลงต่อนะครับ แล้วพลิกกลับขึ้นมายืนเหนือ สี่สิบ บาทได้แบบนี้ เป็นสัญญาณที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็อย่าให้หลุด สี่สิบ บาทนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ สำหรับติดล้อ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ซี พี โอ เป็นไงฮะ นี่แหละครับ คือความสำคัญของเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ คือวันที่เขาหลุดเนี่ย เขาก็จะลงไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง Money Better ก็เอ่อคน คนที่ติดตามก็ ดูง่ายๆนะครับ วิธีการสังเกตหุ้นของตัวเองง่ายๆ ก็คือว่ามันถือได้หรือถือไม่ได้เนี่ย ถ้ามันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ถือได้นะครับ ถือได้ แต่ ถ้าอยู่ต่ำกว่าไม่ควรมีของนะครับนะอ่าวันนี้ผมก็ได้ไป มีโอกาสนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่อ่าอันนี้ก็เป็นเงินส่วนหนึ่งนะครับที่เอ่อตามตามที่บอกนะครับ คือว่าผมก็ได้มาก็ให้ไปนะครับ คือเราได้จาก ค่าเรียนของคนที่ สนใจนะครับ จาก จะใช้ระบบเทรดแบบ Money Better เขาก็ ส่งเสริมสนับสนุนมา ผมก็ให้สังคมต่อไปนะครับ ก็หวังว่า อ่าบุญครั้งนี้จะทำให้เซ็ตกลับขึ้นมาบวกได้นะ โอเคนะ <laughs> นะ เออ ต้องพึ่งหน่อยละ ต้องพึ่งบุญหน่อยละนะครับอ่าก็ยังไงก็สู้ๆนะครับสำหรับคนที่ติดหุ้นนะ ก็ดูนะครับ ดูหุ้นตัวเองว่าถ้าอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็ไม่ควรมีนะครับ แต่ว่าถ้ายังอยู่เหนืออยู่ก็ เอานะ ขอให้มันกลับมานะครับ วันนี้ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ